โอมือโชเปอร์สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมมีเมนูแซ่บๆกับแค่หมูกรอบๆมานำเสนอให้กับทุกคนอีกแล้วครับผมจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำเมนูอาหารหลังจากเด็กเลิกเรียนกันนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆหิวกันมากๆและสำหรับวันนี้ผมให้เด็กๆไปซื้อเส้นขนมจีนเพราะเราจะทำยำขนมจีนกันนะครับเวลาทำงานเราก็จะแบ่งหน้าที่กันและนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ครับนอกจากนี้เราจะใช้ปลาทูอีกด้วยขั้นตอนนี้ผมให้ฟีฟ่าเป็นคนทำจะได้ฝึก skill การทำอาหารไปด้วยนะครับส่วนเส้นขนมจีนที่เราซื้อมาเราจะเอาไปลวกกับน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เส้นนุ่มขึ้นและรอบนี้เราใช้เส้นขนมจีนเยอะมากเพราะทานกันหลายคนนะครับตอนนี้วัตถุดิบและเส้นขนมจีนของเราก็พร้อมแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยครับทุกคนแคบหมูโบราณกรอบๆครับอันนี้คือผมสั่งกินเป็นประจำเพราะมันได้เยอะมากๆและแคบหมูแต่ละชิ้นคือใหญ่กรอบอร่อยมากๆเลยครับของอร่อยกินกับเมนูไหนก็อร่อยวันนี้ผมเลยจะมากินกับยำขนมจีนกันนะครับต่อด้วยมาทำน้ำยำใส่พริกลงไปต่อด้วยเนื้อปลาทูเสร็จแล้วก็ถั่วฝักยาวน้ำปลาร้าคือขาดไม่ได้นะครับใส่น้ำปลาอีกหน่อยชอบเผ็ดๆเลยใส่พริกป่นด้วยอย่าลืมใส่น้ำมะนาวไปด้วยนะครับเพราะถ้าไม่เปรี้ยวคือไม่อร่อยครับผงนัวเราก็ใส่นะผักชีฝรั่งผมก็ใส่เหมือนกันจะได้หอมๆนะครับคนให้เข้ากันสักหน่อยต่อด้วยใส่หมูยอนะครับเนื้อจะได้เยอะๆครับทุกคนช่วงระหว่างที่รอความกรอบความอร่อยของแคบหมูสูตรโบราณทำให้เด็กน้อยอย่างฟีฟ่าอดใจไม่ไหวก็กินโชว์ไปเลยสิครับและเวลานี้น้ำยำของเราก็พร้อมสำหรับเมนูยำขนมจีนวันนี้แล้วครับตอนใส่น้ำยำลงบนขนมจีนจะบอกว่ากลิ่นหอมทำให้รู้เลยว่าคนทำแซ่บมากอล้อเล่นครับทุกคนต้องบอกว่าทำให้รู้เลยว่ายำขนมจีนวันนี้จะอร่อยและแซ่บมากๆครับเป็นคนชอบกินผักมากๆนะครับก็เลยใส่ถั่วฝักยาวเพิ่มเลยครับอย่าลืมใส่กระเทียมเจียวไปด้วยนะครับเพราะว่าจะได้กลิ่นหอมๆตอนนี้ยำขนมจีนของเราก็เสร็จแล้วแคบหมูกรอบๆก็พร้อมแล้วเดี๋ยวจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ